สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เอทุกท่านนะวันนี้มาพบกับผมอุ้มออเมืองวันนี้เป็น EP ีที่53นะครับประจำวันที่30เดือนกันยายน2568นะครับวันนี้มาเปิดในราคา300บาททุกรายการ2องค์500อนะครับ4องค์1,000บาทพี่พี่ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร092830 0049หรือแอดไลน์ u u m 7 4 6 6นะครับหรือสามารถสแกน QR Code โค้ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับพี่วันนี้นะครับ300บาททุกรายการนะครับ2องค์500อยนะครับ4ี่องค์1000ปิด4องค์แถมให้อีกงค์เป็น5องค์1000บาทนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันที่รายการที่1นนะครับวันนี้ได้ชุดพระหล่อโบราณน,นะครับพี่ทั้งทราบที่และไม่ทราบที่หลายรายการเลยนะครับพี่พี่ท่านใดชอบ นะครับบอกหมายเลขบอกอีพีผมด้วยนะพี่นะรายการที่1นนะครับรายการต่อไปรายการที่2นะครับเป็นพระยอดธงบอก EP ผมด้วยนะครับพี่เพื่อง่ายต่อการค้นหานะครับบางทีพี่ทักมาบอกสืบพงสนใจหมายเลขเนี้ยจำอีพไม่ได้โอ้โหผมก็งงเลยนะพี่นะเจอแบบนี้รายการต่อไปรายการที่3นะครับยอดธงอีกหนึ่งองค์วันนี้ได้พระ หล่อโบราณนะพี่ชุดหล่อโบราณนะครับนี่ครับปีวีธันใดสายพะระหล่อโบราณไม่ทราบที่ทั้งทราบที่และไม่ทราบที่นี่ทักมากได้เลยนะพี่นะรายการต่อไปรายการที่4 <ilo> ี่เหรียญหลวงปูคค่ไขวัดเชิงเลนนะครับเป็นเหรียญหล่นอนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ไขวัดเชิงเลนรายการที่4รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกัน เหรียญหล่อหลวงพ่อกันวัดพญาติการามนะครับรายการที่ห้ารายการต่อไปนะครับรายการที่หกนะครับเป็นพระกุลัตนะ,นะครับรายการที่หกวันนี้ได้กุลัตะมาหลายองค์อยู่นะพี่นะรายการที่หกนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่ครับ กุรัตนะนะครับส่งเครื่องรายการที่เจ็ดรายการต่อไปนะครับรายการที่แปดนะครับรายการที่แปดอันนี้เป็นพระพิคเนตนะครับเป็นกุรัตนะเหมือนกันนะครับพี่รายการที่แปด รายการต่อไปนะครับรายการที่9้านะครับรายการที่9้านี่ครับเป็นปางอุ้มบาทนะครับกุลตนะรายการที่9้ารายการต่อไปนะครับรายการที่10บรายการที่10บอันนี้เป็นอะไรนะครับ <str> เขาเรียกพระแม่โพศนะครับนี่ครับรายการที่1ิบ รายการต่อไปรายการที่1 1นะครับเป็นอาลุบหล่อนะครับนี่ครับหลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อยรายการที่1 1รายการต่อไปรายการที่12รายการที่12เป็นหลวงพ่อโสธรน,นะครับหลวงพ่อโสธร รายการที่12นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่13เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับรายการที่13บสาเหรียญหล่อ,หลอไม่ทราบที่นะครับรายการต่อไปรายการที่14 เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับรายการที่สิบสี่รายการต่อไปรายการที่สิบห้านะครับเป็นพระนารายทรงคุดนะครับเป็นเนื้อสำมฤธิดเขียวนะครับรายการที่สิบห้ารายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกเหรียญหล่อหลวงพ่อกัน รายการที่สิบหกนะครับรายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่รายการที่สิบเจ็ดด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับรายการต่อไปรายการที่สิบแปด รายการที่18นะครับไม่ทราบที่นะครับรายการต่อไปรายการที่19หลวงพ่อเงินวัดบางคันรายการต่อไปรายการที่20บนะครับเป็นพระกิ่ง รายการที่ยี่สิบต่อโค้ดด้วยนะครับหนึ่งศนย์สองเขยาวสกิ่งวิ่งนะครับพี่แต่ไม่ดังรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นอ,อะไรนะครับพระวิสุทธ์วรวงดาจาโห้วอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ รายการที่21ภูเก็ตนะครับพี่ไม่ทราบว่าปเป็นเกจิท่านใดนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่22รายการที่22นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเนื้อโลหะรายการที่ยี่สิบสามได้มาสององนะครับนี่ครับอีกหนึ่งองค์รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่25้าเป็นพระกิ่งกิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับใต้ฐานมีรอยจานเขย่ากิ่งวิ่งนะครับแต่ไม่ดังรายการที่24รายการต่อไปนะครับรายการที่25้าเป็นเนื้อสำลิดเขียวนะครับพี่ นะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับไม่ทราบที่นะครับรายกายร mostrar. ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหกเป็นพระชัยนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระพิคเนต รายการที่27นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่28รายการที่28นะครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สานะครับเป็นอารูปหล่อหลวงปู่จันทร์ รายการที่ยี่สิบเก้ารายการต่อไปรายการที่สามสิบรายการที่สามสิบนะครับรายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคาน รายการที่สามสิบเอ็ดรายการต่อไปรายการที่สามสิบสองไม่ทราบที่นะครับรายการต่อไปรายการที่สามสิบสามเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับรายการที่สามสิบสาม รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่อันนี้เป็นพระอุป,ปคุตรายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบห้าเหรียญลอรูปไข่นะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับสองสี่เจ็ดแปดรายการที่สามสิบห้ารายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบหก เหรียญหล่อนะครับไม่ทราบที่รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับรายการต่อไปรายการที่สามสิบแปด ไม่ทราบที่นะครับรายการที่38ด้านหลังมีรอยจารรายการต่อไปรายการที่39เป็นอาคุณพ่อวัดบ้านแหลมนะครับรุ่นพิเศษนะครับรายการที่39รายการต่อไปนะครับรายการที่40สนะครับเป็นเชนราดอินโดจีน รายการที่สี่สิบรายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดเป็นพระอุป,ปคุตนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดรายการต่อไปรายการที่สี่สิบสองอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคนนะครับ รายการที่4ี่ิบสองรายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสามเนื้อสัมฤธิ์เขียวนะครับรายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ รายการที่สี่สิบสี่รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบห้านะครับเป็นพยาคุดนะครับพี่ไม่ทราบที่รายการที่สี่สิบห้ารายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบหกเป็นพระชัยนะครับรายการที่สี่สิบหกนะครับผม รายการต่อไปรายการที่47รายการต่อไปนะครับรายการที่48นะครับเหรียญอาวัดบ้านแหลมอีกหนึ่งองค์นะครับรายการที่48วัดบ้านแหลมรุ่นพิเศษนะครับใต้ฐานมีรอยจาน รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเก้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะครับรายการที่สี่สิบเก้ารายการต่อไปรายการที่ห้าสิบนะครับรายการที่ห้าสิบนะครับรายการสุดท้ายนะครับพี่รายการนี้ห้าสิบรายการ สามร้อยบาททุกรายการนะครับสามร้อยบาททุกรายการสององห้าร้อยนะครับสี่องหนึ่งพันปิดสี่องแถมให้หนึ่งองเป็นห้าองหนึ่งพันบาทนะครับขอบพระคุณพี่พี่ทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจในการทําคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่พี่ท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทร0 9 2 8 3 0 0 0 4 9หรือแอดไลน์ o u m 7 1 4 6นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณครับ